เธอไปสู่ที่สุดแห่งธรรมพักกลางทางที่ดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์แล้วก็จะชักชวนให้เธอสั่งสมบุญทุกบุญไม่ให้ตกบุญเลยแม้แต่เพียงบุญเดียวไปจนกระทั่งหมดอายุขัยเพื่อที่ว่าบุญนี้จะได้เป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเธอที่จะทำให้เธอมีอุปกรณ์ในการสร้างบารมีได้ดีกว่าชาตินี้มากมายนักเช่นอุดมไปด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติเหมือนผู้มีบุญในกาลก่อนเป็นต้นไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเพราะฉะนั้นว่าอย่างไรก็ต้องว่าตามกันครับ
จะว่าอย่างไรก็ว่าตามกันนะจ๊ะเรามาว่าวัฒนธรรมประจำวันกันจ้า
072 สิ่งที่ต้องสั่งสมคือบุญกุศลสิ่งที่ต้องแสวงหาคือพระรัตนตรัยภายในเป้าหมายชีวิตคือที่สุดแห่งธรรมที่พักระหว่างทางคือดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์สิ่งที่ต้องสั่งสมคือบุญกุศลสิ่งที่ต้องแสวงหาคือพระรัตนตรัยภายในเป้าหมายชีวิตคือที่สุดแห่งธรรมที่พักระหว่างทางคือดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์สิ่งที่ต้องสั่งสมคือบุญกุศลสิ่งที่ต้องแสวงหาคือพระรัตนตรัยภายในเป้าหมายชีวิตคือที่สุดแห่งธรรมที่พักระหว่างทางคือดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์
ฉันเป็นคนหัวใจไม่เกี่ยง ฉันเป็นคนหัวใจไม่เกี่ยง ฉันเป็นคนหัวใจไม่เกี่ยงขอเพียงเคียงข้างไป ดุสิตบุรี
รายนามผู้ร่วมบุญ หล่อหลวงปู่ทองคำหนัก1 ตันเนื่องในวันคุ้มครองโลก ครูไม่ใหญ่วิชาทางวิทยาจารย์มหารัตนปฏิกาจารย์ขนนกยูง และคุณยายอาจารย์มหารัตนปฏิกาทองสุขสำแดงปั้น เพิ่มขึ้นอีก1 กองรวมเป็น12 กอง หลวงพ่อธรรมอนุใจไม่เกี่ยงเคียงข้างไปดูสิบุรีวงมนวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ กัลยาณมิตรอนันต์สวโภคินบนชัยสมชายวิชัยจรงกุลและครอบครัว ดร.ประกอบวนาเจรกิติ ทำเพิ่มอีก2 กองรวมเป็น68 กอง กัลยาณมิตรกฤษณาศรีผาทำเพิ่มขึ้นอีก1 กองรวมเป็น12 กอง พระอาจารย์เจ้าที่และลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายจอร์เจียสหรัฐอเมริกา1 กอง กัลยาณมิตรสมพรดวงชีวันพีตั้งทวีกุลวัดพระธรรมกายจอร์เจีย1 กอง กัลยาณมิตรนายแพทย์มานัสจารุวรรณประเสริฐธรรมวัดพระธรรมกายฟลอริดา1 กอง กัลยาณมิตรนฤทธิ์สุนันทนิดาสิริทัพวัดพระธรรมกายฟลอริดา1 กอง ลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายฟลอริดาอีก1 กอง ลูกพระธรรมวัดพุทธนอร์ทไลน์เวสต์ฟาเลนเยอรมนี1 กอง กัลยาณมิตรบุญธรรมศรีวรรณาชัยโรจน์อนุชิตวรวงศ์วัดพระธรรมกายชิคาโก1 กอง ครูวิใหญ่ทางวัฒนไลวันปีพุทธศักราช 2555 เพิ่มขึ้นอีก1 กอง กองที่150บูชาธรรมโดยพระอาจารย์เจ้าธีรพุทธบุญปธรรมวัดพระธรรมกายนางาโนประเทศญี่ปุ่น ขออนุโมทนาสาธุการให้รวยเร็วรวยแรงรวยลวดรวยล้นฟ้าโดยทุกวันละมีอั้นเลยอัศจรรย์ตะบันอะไรนะลูกนะ ให้รวยบุญรวยบารมีเข้าถึงพระธรรมกายกันทุกๆคนนะจ๊ะ ขอแบ่งบุญให้กับนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกทุกๆคนจ้า
ความจนทุกคนไม่ควรมี เพราะเราเกิดมาสร้างบารมี ต้องเป็นมหาเศรษฐีกันทุกคน ต้องเป็นมหา เศร ษฐี กันทุกคน